มาต่อในส่วนของ การส่ง Line API นะยังอยู่ที่ Line API อยู่นะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้คือเราแจกโค้ดไปแล้ว แล้วทีนี้เราเพิ่งนึกได้ว่าเฮ้ยเมื่อกี้อะเรามีโค้ดที่เป็นโค้ด location ไม่ใช่โค้ดสิลิงก์ที่เป็นลิงก์ location อยู่ในข้อความ ซึ่งลิงก์ตัวนั้นอ่ะมันก็ส่งไปได้ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราต้องการส่งเป็นรูปภาพ แน่นอนแหละ มันก็ต้องเป็นลิงก์รูปภาพที่อยู่ในข้อมูลของ Google Sheet ทีนี้อาจารย์ก็เลยทดลอง เช้านี้ก็เลยแบบตื่นมาก็เลยทดลองว่าเอารูปไปฝากไว้ในเว็บที่เป็นฝากไฟล์ แล้วก็เอาลิงก์ มาวางไว้ใน ตัว Google Sheet นะคะที่คอลัมน์สุดท้ายดูว่า ผลมันจะเป็นยังไง วิธีการทำก็คือ อันนี้คือเราทำใหม่ตั้งแต่ตอนแรก เพราะว่าเราใช้ตัวเว็บแอป เราก็ต้องทำให้มันใช้งานได้ใหม่ คือเวลาอาจารย์ทำอาจารย์สร้างใหม่เลยนะคะ เพราะว่าขี้เกียจไปปรับแก้ ก็เลยจะมาให้ดูความแตกต่าง นอกจากที่จะใช้โค้ดเดิมแล้ว อาจารย์ก็ ไปหาตัวโค้ดใหม่ที่คิดว่าจะส่งเฉพาะตัวรูปภาพได้ ถ้าสมมุติว่าใครโอเคกับการใช้ตัวที่เป็น ลิงก์รูปภาพแล้วรูปภาพเนี่ยก็ส่งไปใน Line เราได้เนี่ยก็ใช้ตัวนี้ได้เลย แต่ถ้า ใครที่อยากจะส่งรูปภาพอันนี้ก็เลยจะมาบอกว่าเฮ้ยถ้ามันส่งเป็นรูปภาพแบบมันจะยังขึ้นรูปภาพไหมเนาะให้ดูความแตกต่างของตัวที่ มันส่งไปที่ Line ที่ทั้งจากดูในตัว PC ดูตัวในคอม Line ที่อยู่ในมือถือ ซึ่งอัลกอริทึมที่เขาจัดส่งมา มันดันไม่เหมือนกันนะคะแต่แน่นอนลิงก์มาอยู่แล้วแหละ แต่รูปภาพที่มันแสดงขึ้นมาจะไม่เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวให้ดูเปรียบเทียบกัน อันเนี้ยที่โชว์อยู่ตอนเนี้ย อันนี้คือจะเป็น Line ที่เป็น Line PC นะ อันนี้จะเป็น Line PC แล้วก็ อย่างตัวเนี้ย ตัวที่เป็น Nonti Maintenance จะเป็นตัว ของ ทดลองส่ง Line ที่ใส่โค้ดเป็นโค้ดใหม่ จะเป็นโค้ดนี้ นะเป็นโค้ดที่ให้ส่งรูปภาพเป็นรูปไปด้วยเลย ซึ่งผลลัพธ์ของมันก็คือจะเห็นว่าเฮ้ยโอเคเขาส่งตามข้อความเทคพวกเนี้ยไป ตามที่เป็นคำสั่งแหละ แล้วก็มีส่งตัวที่เป็นตัวรูปภาพอย่างเงี้ยนะคะที่มันมองไม่เห็นเนี่ยไปด้วย มือถือก็ไม่เห็นเหมือนกัน ซึ่งก็ ยัง งงอยู่ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้กดแชร์สิทธิ์อะไรต่างๆ แต่ในตัวที่เป็น Google Sheet แล้วก็แชร์สิทธิ์อะไรต่างๆหมดแล้ว มันไม่ขึ้นนะคะ พยายามแล้ว ท่านใดที่เอาลองเอาโค้ดตัวเนี้ยล่าสุดตัวเนี้ยที่อาจารย์ทำที่เป็นส่งรูปภาพไปใช้ถ้ามันได้ผลยังไง ก็ คอมเมนต์ไว้เลยนะเดี๋ยวอาจารย์จะส่งลิงก์ตัวเนี้ยแปะไว้ที่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ พอใส่เป็นคำพูดรายงานเนาะผลที่ได้ก็คือก็ส่งเป็นแค่รูปภาพ แต่ตัวนี้คือจะเป็นลายของตัวที่เป็น Multi Maintenance ที่ อยู่ในตัว PC นะที่เปิดผ่าน PC ที่เปิดผ่านโน้ตบุ๊ก แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น ลายที่เปิดผ่านมือถือเนาะจะเห็นว่าโอเคอันนี้อาจารย์ตั้งค่าเวลาให้มันมาส่งตอนประมาณ 8:50 แล้วมันก็จะมีรูปภาพอย่างนี้ขึ้นมา ซึ่งมันไม่แชร์ แต่มีรูปภาพเล็กๆตรงนี้เนาะซึ่งก็โอเค ใช้ได้ แต่ถ้ามาเทียบกันในตัวที่เป็น PC เขาจะขึ้นเป็น ไอคอนของเว็บไซต์ที่เราไปฝากไฟล์ อันนี้แล้วแต่เครื่องแล้วแต่คนเลยนะซึ่งเราลองเอาไปใช้ดูเนาะในส่วนของโค้ดตัวนี้ ทีนี้ มาดูนะคะมาดูในส่วนของเป็นโค้ดเดิมที่ใช้ ลิงก์รูปภาพแปะเข้าไปนะ ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้โค้ดเดิมเลย ตัวโค้ดเดิม นี่คือหน้าตาที่จะอยู่ใน PC จะมีลิงก์รูปภาพ มีลิงก์ location อะไรต่างๆที่ขึ้นมานะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้ ทีนี้ดูในตัวที่เป็นมือถือ อันนี้คือจะเป็นตัวที่เป็นโค้ดเดิมเลยนะคะ โค้ดเดิมก็ใช้ได้ ซึ่งพอเราเอาลิงก์ที่เราไปฝากไฟล์มาใส่นะคะ ในตัวที่เป็น Google Sheet เนาะ ตัวลิงก์เนี่ยก็ถูกส่งไปรูปภาพนะคะที่มันเป็นตัวที่ไอคอนตัวอย่างถูกส่งไปด้วยเหมือนกัน อย่างตัวนี้ก็คืออาจารย์ฝากไฟล์ไว้ตั้งชื่อว่าเป็นไฟล์รูปภาพรูปเครื่องจักรพอเราคลิกเข้าไปดูในลิงก์ที่เราฝากไฟล์โอเคแล้วก็เห็นเป็นรูปที่มีลิงก์ เว็บฝากไฟล์ที่ดีกว่านี้ก็ แชร์กันได้นะคะแชร์กันได้เพราะว่าอันนี้คืออาจารย์ทำรีบๆเนาะไม่ได้ไปดูว่าจะฝากไฟล์ตรงไหนดี แตกต่างของในที่เป็นมือถือกับ PC ก็เราจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยใน PC อะค่ะบางอันเนี่ยคือลิงก์มันมาแหละแต่ว่าตรงรูปภาพไอคอนที่เขาแสดงอะมันดันเป็นไอคอนของเว็บฝากไฟล์แต่ว่าในมือถือโอเคมันเป็นรูปเครื่องจักรซึ่งมันก็ใช้งานแทนกันได้นะคะใช้งานแทนกันได้ ทีนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะในส่วนของตัวที่ เราอยากได้รูปภาพให้มันส่งไปด้วย แนะนำว่าเป็นการฝากไฟล์แล้วก็เอาลิงก์มานะที่มันมีพวก www มาด้วยเนาะ แล้วจะบอกว่า เคยพยายามลองเอาที่เป็นแบบส่งรูปภาพที่อยู่ใน Google Sheet เลยเนี่ย อันนี้ไม่ได้จะต้องมีเหมือนแบบเป็น host ในตัวที่เป็นที่ฝากไฟล์เนาะอันนี้มันจะง่ายนะคะ ก็คือเขาจะไม่มีที่แบบว่าเฮ้ยส่งเป็นรูปแล้วเวลาเหมือนเราอัปโหลดใน Google Form อะไรอย่างเงี้ยมันจะทำยากละก็ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ตามช่องกันด้วยเนาะแล้วจะพยายามหาในส่วนของ ตัวที่เป็นหัวข้ออื่นๆมาเพิ่มเติมนะ ยังไม่ได้ทำอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่เป็น AppSheet เนาะที่เป็นส่งรูป อันนี้เดี๋ยว ขออนุญาตส่งไว้ในคลิปหน้า และนี้ก็จะมีประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมก็วันนี้สวัสดีค่ะ